สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผู้ดำเนินรายการนะครับผม หัวหยิกผมทอง แล้วก็ผมตรงนะครับ <laughs> มื้อนี้ผมสิพาไปรีวิวร้านอาหารนะครับผมอยู่อ่าทางซอยกูแก้วนะครับอยู่ใกล้ๆมหาลัยสารคามนี่แหละครับ ร้านนี้ก็แซ่บ เดี๋ยวผมสิพาไปครับผม
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านลมโชยครับผมพอดีมันทางกับหอผมครับมาเรียนก็ผ่านตลอดครับผมก็เลยแวะกินซุมื้อนะครับมาคุ้มพร้อมราคาถูกบ่แพงนะครับผมสถานที่ตั้งกับบ่ไกลจากมอปานใดครับประมาณแปดร้อยเมตรเนี่ยครับไปทางซอยวัดกูแก้ว เฮาก็สิเดินทางไปกินแล้วนะครับผมก็ลุยครับ สวัสดีครับตอนนี้เฮามาฮอดร้านลมโชยแล้วนะครับผมตอนนี้เสียขาดไปแล้วครับ
เอา
<laughs> ตอนนี้เสียขาดไปแล้วครับ ครับผมตอนนี้เฮามาฮอดร้านแล้วนะครับเฮาก็สิ พาหมู่ เฮาสิสั่งอาหารบ่คือกันนะครับเพื่อมารีวิวนะครับผมเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับเข้าร้านครับนี่ครับทางเข้าร้าน
บ่แม่นทางคุณ
โอ้ยบ่แม่น สวัสดีครับผมสิมารีวิววัตถุดิบในการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไอ้ก็สิเป็นอ่าแบบก๋วยเตี๋ยวปลาอย่างของแม่เพิ่นนะครับ บ่นี่ ครับผม ร้านนี้ก็มีผักให้บริการฟรีนะครับแล้วก็มีน้ำแข็งครับ มี น้ำเก๊กฮวยครับให้บริการ
นี่หัวนี่
ครับผมตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารเมนูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็รอเพิ่นเอามาให้นะครับช่วงระหว่างรอครับก็มีน้ำเก๊กฮวยหวานๆนะครับผมบริการฟรีนะครับ ถือว่า ชื่นใจครับ
แต่ได้นั่งจัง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  แต่ได้นั่งจังแต่ได้นั่งจังแต่ได้นั่งจัง
น้ำซุปด้วย สิมารีวิวรสชาติอาหารนะครับเริ่มจากที่น้ำปลาครับ อืม ให้ไปเลยครับสองคำครับ
นวดเลย
น้ำปี ที่ผมสั่งนะครับผมเป็นกะเพราทะเลนะครับ เอาครับเกาเหลาครับ อืม ครับตอนนี้ห้องก็กินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม
Okay.
ครับของผมนะครับ ก็จะเป็นกะเพรากุ้งนะครับ แล้วก็เกาเหลานะครับ ผมให้คะแนนกะเพรากุ้งนะครับสิบเต็มสิบนะครับ ส่วนเกาเหลาผมให้แปดเต็มสิบ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าน้ำซุปมันยังแบบจืดนิดนึงครับ เดี๋ยวดูคะแนนของเพื่อนคนต่อไปครับ ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ไอ้ ให้เก้าจุดเก้าครับ เผื่อไว้ศูนย์จุดหนึ่งครับ ผมบ่อิ่มครับ
อันนี้เมนูอะไรครับ
<chuckles> ไอ้กะเพราเนื้อครับผม ผมมักกินข้าว ข้าวมันน้อยนิดหนึ่งครับ <chuckles>
ข้าวผัดหมูครับมื้อนี้
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับมื้อนี้
ผมให้ สองครับ สองเต็มสิบ
มีเหลืองต้มยำครับ แต่ว่าซดน้ำบ่ได้ครับ เพราะว่าอิ่ม น้ำเก๊กฮวยอยู่ข้างหลังครับ ให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบคะแนนครับ
ครับ ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเล็กเนื้อ นะครับส่วน
เบิ่งจั่งใดให้เป็นก๋วยเตี๋ยวครับนี่
เพราะว่ามันหมดแล้วผมกินจนหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> เจ็ดเต็มสิบครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบ ก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
คือบ่กินฮอดตะเกียบโลดวะ
<laughs> น้ำซุปก็กำลังดีครับ เส้นก็นุ่มกำลังดี ก็ที่สำคัญเลยคือต้องทุกคนต้องมาลอง ครับ
อยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้านลมโชยครับ ซอยกู่แก้ว ต้องต้องมาลองใช่ไหมครับ
อ้อ เยี่ยมครับ เยี่ยม
ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้ห้องก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่างคนก็อิ่มหนำสำราญนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมมากินนะครับ ร้านลมโชยนะครับ หลังวัดกู่แก้วนะครับ ซอยนี้มาได้เลยครับ ขวามือมาจากมหาลัยครับ โอเคครับ